ผู้ประกอบการชิ้นส่วนรถยนต์ถึงกับบ่นเลย ก่อนหน้านั้นน่ะยอดขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามาตอนนี้ออเดอร์หายไปตั้ง 30% แถมยอดผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ตอนนี้ตกต่ำ 40% อีกตกลงคิดไปคิดมาสินค้าจีนทะลักเนี่ยถ้าจะรุนแรงมากกว่าภาษีทรัมป์นะครับ ดร.พรเทพศักดิ์สุจริตนะฮะเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทอุดรมาสเตอร์เทคจำกัดจังหวัดอุดรธานีไปไกลกันนิดหนึ่งนะฮะแต่อย่าลืมนะครับว่าที่อุดรเนี่ยนะฮะเขาก็มีพวกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชิ้นส่วนยานยนต์และบริษัทแห่งนี้นี่นะครับเป็นผู้ผลิตและส่งออกชิ้นส่วนยานยนต์โดยเฉพาะระบบเซ็นเซอร์ที่เรียกว่ากล่องนะกล่อง เรียกว่ากล่อง IC หรือกล่องอะไรแล้วแต่เนี่ยนะซึ่งบริษัทเนี่ยผลิตเซ็นเซอร์ตัวนี้เพื่อส่งออกแต่ว่าฐานอยู่ที่อุดรเนี่ยนะฮะแกก็พูดเรื่องนี้ครับในตอนที่เนี่ยแบงก์ชาติก็ไปทำเรื่องกิจกรรมรับฟังความคิดเห็นที่แบงก์ชาติสาขาอีสานก็คือที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าคุณพรเทพศักดิ์สุจริตเนี่ยกรรมการผู้จัดการของอุดรมาสเตอร์เทคเนี่ยนะครับแกบอกเลยนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจโลกตอนนี้แกใช้คำว่าแย่มาก ใช้คำว่าแย่มากเลยนะฮะคือตกลงแล้วเนี่ยสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ของโลกนี่แย่มากเปรียบเทียบยังไงเปรียบเทียบกับช่วงก่อนโควิด -19 ก็คือเมื่อ5หรือ5ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยรถยนต์ทั่วโลกขายได้ดีขายได้เยอะแม้จะมีปัญหาเศรษฐกิจอยู่บ้างนะครับแม้จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV อยู่บ้างซึ่งในมุมมองของทางด้านคุณพรเทพศักดิ์สุจริตเนี่ยบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยนะครับเมื่อรถขายดีทั่วโลกเนี่ยไอ้ชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งบริษัทแกก็ทำเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับชิ้นส่วนยานยนต์นี่ขายได้นับร้อยล้านชิ้นเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าถึงปัจจุบัน 2568 เนี่ยแกบอกงี้ครับออเดอร์จากอเมริกาที่มาสั่งไอ้พวกชิ้นส่วนเซ็นเซอร์รถในรถยนต์ที่แกผลิตเนี่ยนะฮะ ติดลบ 30% ไม่พอ แกบอกว่าปกติถ้าเป็นภาวะเศรษฐกิจที่แบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวทรงเดี๋ยวแย่นิดๆอะไรเนี่ยนะฮะ ลดก็แค่ 5% อันนี้ปรากฏว่าลดไป 30% นะครับและนอกจากนี้เนี่ยนะครับฝั่งอเมริกายุโรปเองพอเศรษฐกิจไม่ดีซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีถูกไหมฮะเนื่องจากว่าดอกเบี้ยเองก็สูงและเพิ่งจะทยอยลดกันลงมาแล้วก็เกิดภาวะเงินฝืดอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย คนในยุโรปตะวันตกเองเวลาใช้รถยนต์ตอนนี้ก็ไม่ต่างกับคนเอเชียครับใช้ให้มันนานขึ้นยืดเวลาให้มันมากขึ้นซ่อมได้ซ่อมนะครับไม่ซื้อใหม่นะฮะตรงนี้ก็เป็นไงฮะมันก็มากระทบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับชิ้นส่วนระบบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ต่างๆเนี่ยนะครับรถที่ผลิตมาตอนนี้กลายเป็นว่าไงฮะล้นโกดังสิครับล้นลานจอดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวบ้านเราก็มีเนี่ยนะฮะล้นลานจอดไปถ่ายรูปมาเนี่ย คือยังไม่ถึงขั้นจะเป็นสุสานจอดรถนะฮะเจอแต่ว่ามันจอดนานเหลือเกินเนี่ยนะครับพอล้นลานจอดกลายว่าขายไม่ได้ที่สุดแล้วเนี่ยกำลังการผลิตของรถยนต์ทุกค่ายทั่วโลกก็ต้องปรับลดลงถูกไหมฮะและยิ่งมาตอกย้ำกับเมื่อช่วง5ปีที่ผ่านมากับอะไรฮะการมาถึงของรถยนต์พลังงานใหม่จีนเขาเรียกก็คืออะไร EV Plug-in แล้วก็ Hybrid อันนี้ตามสไตล์ของจีนเขาแต่โดยเฉพาะ EV เนี่ยก็มาแรงเนี่ยนะครับเลยทำให้สินค้าของเนี่ยแม้แต่ผู้ผลิตชิ้นส่วนเซ็นเซอร์ในรถยานยนต์ที่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ส่งออกด้วยเนี่ยนะฮะยอดการผลิตต่อเดือนติดมันไม่ถึงติดนะลดลงไป 30-40% 30-40% เลยนะฮะเนี่ยถึงได้บอกว่าตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจต่างๆที่มันกำลังแบบบรุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ยมันเป็นทั้งข้างนอกประเทศเป็นทั้งข้างในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ คุณพรเทพศักดิ์สุจริต MD ของอุดรมาสเตอร์เทคจำกัดเนี่ยเขามองอย่างนี้ครับว่าเอาว่าจริงๆนะครับ ชั่งน้ำหนักกันระหว่างภาษีสงครามภาษีของโดนัลด์ ทรัมป์กับราคาของถูกสินค้าของจีนเนี่ยตอนนี้อะไรคือปัญหาที่มันใช่ที่สุดและมันกระทบเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมเศรษฐกิจการทำมาค้าขายเนี่ยนะครับคุณพรเทพศักดิ์สุจริตแกบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าคือถ้าเอาเข้าจริงนะเรื่องสงครามภาษีเนี่ยจบคือจบ ประกาศแล้วไงแล้วก็รู้ว่าจ่ายเท่าไหร่แล้วก็เดินเกมกับหมายถึงว่าจะเก็บค่าภาษีศุลกากรก็เก็บไปมีผลเท่าไหร่ก็ว่าไปถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันหนักในมุมมองของแกนะฮะก็คือว่าสินค้าราคาถูกจากจีนต่างหากแหละที่มันมีผลกระทบมากกว่าสงครามภาษีของโดนัลด์ ทรัมป์นะฮะ มาหลายอย่างนะฮะ คือเอาละต้นทางอาจจะเป็นเรื่องของนโยบายภาษีของอเมริกาซึ่งทำให้ทางด้านผู้ส่งออกยักษ์ใหญ่อย่างนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางของการส่งออกเอามาสวมสิทธิ์แถวนี้แถวนี้ก็ต้องรับผิดชอบไปเองว่าต้องถูกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นจากทรัมป์ถูกไหมฮะก็เพราะว่าราคา สู้ไม่ได้ส่งออกไปก็เจอภาษีก็อ้อมมาแถวนี้หรือไม่ก็ทำตลาดแถวนี้ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มทุนของอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ในจีนหลายแห่งตอนนี้ก็เข้ามาตั้ง ลงหลักปักฐานโรงงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในแถบอาเซียนหรือแม้แต่ประเทศไทยเองก็รับเอาชิ้นส่วนจากตรงนั้นมาแล้วก็ผลิตภายในประเทศเหมือนกันก็ไปกระทบกับทางด้านของผู้ประกอบการในไทยอย่างเช่นท่านนี้ด้วยนะครับเขาก็เลยมองครับว่าอย่างตรงเนี้ยมันชัดว่าในที่สุดเนี่ยถ้าจะเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องของ สินค้าราคาถูกจากจีนเนี่ยดูจะมีผลกระทบมากกว่านะฮะแล้วก็ยืดเยื้อกว่าเมื่อเทียบกับเรื่องของ สินค้าราคาถูกจากจีนนะครับคุณพรเทพศักดิ์สุจริตกรรมการผู้จัดการของอุดรมาสเตอร์เทคจังหวัดอุดรเนี่ยนะฮะก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทำให้ผู้ประกอบการเองตอนนี้ต้องใช้คำว่าอะไรครับ ประคับประคอง โหมดพยุงฮะ โหมด survive เนี่ยจะเป็นของประชาชนคนทั่วไปคือโหมดอยู่รอดแต่ถ้าโหมดธุรกิจคือโหมดพยุงเอาแค่เสมอตัวไม่หวังกำไรแล้วก็ขาดทุนก็อย่าได้เห็นนะตอนนี้ภาคธุรกิจเนี่ยเป็นโหมดพยุงตัวนะแต่ภาคประชาชนเนี่ยเป็นโหมด ต้องเอาตัวรอดนะมันต่างกันอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ทำให้วงการของรถยนต์เนี่ยผู้ผลิตรายนี้ก็ยังสะท้อนเห็นนะครับว่าเนี่ยสัญญาณของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันแย่จริงๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับนะฮะอย่าลืมตอบกันด้วยนะครับว่าตกลงเรากำลังจะมีรัฐบาลชุดใหม่เขากำลังจะฟอร์มทีมเขากำลังจะจับให้เรียบร้อยแล้วก็เลือกนายกไปถามนะครับว่ารัฐบาลชุดใหม่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยควรจะแก้อะไรมากกว่ากันระหว่างอะไรฮะแก้รัฐธรรมนูญหรือแก้เศรษฐกิจถ้าใครคิดว่าควรจะแก้เศรษฐกิจมากกว่ารัฐธรรมนูญก็พิมพ์เศรษฐกิจถ้าใครคิดว่าควรจะแก้นะฮะเรื่องของรัฐธรรมนูญมากกว่าเศรษฐกิจก็พิมพ์คำว่ารัฐธรรมนูญแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ